สวัสดีครับ วันนี้ จะมาบอก วิธีการยกเหล็กลงจากรถเทรลเลอร์นะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องเล็งเล็งรอกให้ตรงๆนะครับ ตรงระหว่างกลางของเหล็ก ที่เราจะทำการยกนะครับ ค่อยๆสวิงขวาไปเรื่อยๆครับ ยกลอยแล้ววิ่งขวาไปเรื่อยๆ สำหรับมือใหม่หัดขับนะครับผม ไม่ต้องไม่ต้องสวิงแรงนะครับ ค่อยๆสวิงไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ สวิงมา เลียต่ำมาให้ เขาจับนะครับ คนงานเขาจับ ค่อยๆเลียลง เราจะเอาหมอนรองฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อปลดโซ่ทีละข้างนะครับ แต่ผมเอาหมอนรองฝั่งทางทางไกลก่อนนะครับ เลียลงเพื่อปลดโซ่ แล้วก็ เบสเพื่อเอาหมอนออกนะครับ เอาไม้ออก เอาไม้ออก ตั้งบูมมาให้ หัวรอกมันอยู่ระหว่างโซ่ที่เรา มัดนะครับ เบสขึ้นเอาหมอนออกเสร็จแล้ว ก็เลียลงวางครับ เลียลงวาง แล้วก็ค่อยปลดโซ่ ฝั่งใกล้ใกล้ๆครับ แล้วก็ค่อยๆเบียดดึงขึ้นครับผม เนี่ยครับ ค่อยๆเบียดดึงขึ้น มันจะไม่เหวี่ยงไปมาแรงนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ เนี่ยครับ มันจะหลุดมันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงเฉยๆครับ จะหลุดไม่แบบ มันจะไม่ เหวี่ยงมาหาเรานะครับ โซ่ ถ้าเรา ไม่เอาไม้รองเลย เราวางเลย มันก็จะ สามารถ ดีดเราได้นะครับ โซ่มันจะดีดเราได้ ไม่รู้มันจะหลุดข้างไหนก่อน ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะ ปลอดภัยครับผม แต่ถ้าเราจะเอาหมอนรองทั้งสองฝั่งเลย เราปลดโซ่เลยแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามัน มันใส่เหล็กได้น้อยครับผม แหลกหนึ่งก็ใส่เหล็กได้ได้น้อยมาก ถ้าทำแบบนี้มันจะใส่ได้เยอะนะครับ ได้หลายเทรลเลอร์เลย เนี่ยครับ คันนี้เขาลองมาอย่างดีครับ ไม่ต้องเบรกทีละข้าง สามารถเกี่ยวได้เลยทั้งสองข้างเลยครับ เนี่ยครับ ดูหัวรอกให้มันตรงๆนะครับ บูมเราจะกดนิดๆ เราก็ตั้งบูมเผื่อไว้หน่อยๆ นี่ครับ มันจะได้ไม่โยนไปทางหน้านะครับ แล้วมันจะไปโยนใส่ หัวเก๋งรถเขา ประมาณนี้ครับผม เบรก แล้วก็สวิงพอพ้นสิ่งของกีดขวางก็สวิงค่อยๆมาเรื่อยๆครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับผมเนี่ยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่เห็นหัวรอก <laughs> มันไม่มีที่จับตั้งกล้องครับผม เนี่ยครับ เลียมาให้เขาจับ คนงานเขาจับได้ เนี่ยครับก็ค่อยสวิงมาให้มันตรงตรงที่เขาวางหมอนไว้ เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆเลียลงเหล็กคอปเปอร์เราไม่ต้องวางให้หัวมันเสมอครับเวลาเราเอาไปใช้ เวลาเราเอาไปใช้แล้วก็เกี่ยวทีละข้างได้ แบบ มันจะได้เอาแบบง่ายๆครับผมไม่จำเป็นต้องเอาให้มัน ปลายเหล็กเสมอกัน เนี่ยเนี่ยครับ ให้มันแลบกันหน่อยๆ เนี่ยครับประมาณนี้ครับผมเนี่ยครับค่อยๆเบียดขึ้น ปลดข้างนึงแล้วก็ตั้งบูมเข้ามา ให้มันอยู่แนวดิ่งให้มันได้เสมอกันแล้วก็ค่อยเอาหมอนออก แล้วก็เลียลงวาง เลียลงวางที่เดิมนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยปลดโซ่ฝั่งนี้ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้น นี่ครับ คนงานก็ปลดเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นไปเรื่อยๆ โซ่มันจะไม่เหวี่ยงไปมานะครับ นะครับมันจะแค่ ดีดนิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับ มันจะเรียงเหล็กได้เยอะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมนี่ครับค่อยๆขับมา ขับมาที่รถเหมือนเดิมครับผม คันหนึ่งใช้เวลาไม่นานครับถ้าเกิดเขา ลองเหมือนคันนี้มานะครับ บางเทรลเลอร์เขาก็ไม่ค่อยลองมา เราก็เอาเบรกทีละข้างก็ใช้เวลานานหน่อย คันนี้ใช้เวลาไม่นานครับ เนี่ยเพราะว่าเขาลองมาอย่างดีสวิงมาก็เกี่ยวได้เลย เกี่ยวได้ทั้งสองข้าง เราก็แต่งรอกให้มันตรงๆตรงกลางไว้ เวลาของหนักๆมัดมัดแล้วมัดนี้สี่ตัน สี่ตันสองครับมัดนี้ ขึ้นสี่ตันสอง สี่ตันสองต้องใช้รอกใหญ่แล้วครับเพราะว่ารอกรอกเล็กนี่เขาให้แค่สามตันห้า เราใช้รอกใหญ่ปลอดภัยดีครับผม นะครับเกี่ยวแล้วก็สวิงไปได้เลย มองดู ไม่มีอะไรกีดขวางแล้วก็สวิงไปเลยครับ สำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้อง สวิงเร็วครับ สวิงไปช้าๆเรื่อยๆค่อยๆนอนค่อยๆเบรกค่อยๆเลียอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราทำแรงๆโยกเยกไปมาคนงานก็วิ่งหนีแน่นอนครับเขาไม่อยู่กับเราหรอก <laughs> เขากลัวครับคนงาน ถ้าเราขับไปเรื่อยๆนิ่มๆ คนงานเขาก็ไม่กลัวนะครับ เขาก็จะวิ่งใส่เราเลย เขาไม่กลัวเรา แต่ถ้าเราไปแบบสวิตสวัสด คนงานเขาไม่อยู่แน่ครับ เขาวิ่งหนีแน่ครับ <laughs> เขาไม่มาจับเหล็กให้เราหรอกครับ เนี่ยครับ ทุกทุกเบสทุกเที่ยวก็จะทำประมาณนี้ครับผม มันจะไม่เปลืองพื้นที่ ถ้าเราลองทั้งสองข้างเราปลดโซ่ได้เลย มันก็จะใส่เหล็กได้น้อย เทรลเลอร์หนึ่งก็จะเต็มแร็กแล้ว แต่นี่เราใส่ได้หลายเทรลเลอร์เลยครับ ถ้าเราทำแบบนี้ เวลาเราเอาไปใช้เราก็เกี่ยวทีละข้างก่อน เกี่ยวขึ้น เพราะว่าปลายเหล็กเราจะแหลบอยู่หน่อยนึง ไว้สำหรับเกี่ยวโซ่ขึ้นทีละข้าง มันจะง่ายครับผม ใช้งานง่าย แล้วก็ใส่เหล็กได้เยอะ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่มาก
ตามตามพี่เบี้ยเลยอย่าแข่งกันกับพี่เบี้ยเลย
เนี่ยครับ เหลือแค่ห้าหกเบสเองครับเทรลเลอร์หนึ่ง แล้วก็เอามัดที่สองก่อนครับ เพื่อจะได้เกี่ยวมัดต่อไปได้ง่ายๆ นี่ครับ เอามัดเว้นมัดก่อน เสร็จแล้วสามมัดสุดท้ายก็เกี่ยวแบบง่ายๆโล่งๆเลยครับ เทคนิคการยกเหล็กก็จะประมาณนี้ครับผม
ตายไปบ้านสะสองคนเนอะ
เนี่ยครับ
ยังเลย